ว้าว สวัสดีค่ะ เจนนี่มาแล้ว <laughs> วันนี้ได้อยู่ outdoor ช่วงนี้นะคะ เป็นช่วงของเทศกาลกินเจนะคะ ไม่รู้ว่ามีใครกินเจบ้าง วันนี้นะคะจะพามาดูเทศกาลอาหารเจ อยู่แถวๆบ้านที่ ในเมืองทองธานีนะคะ มีรูปเราขึ้นข้างบนด้วยอ่ะ มีทุกที่เลย อยากดูไหม เดี๋ยวให้ดูก่อน มันกลับกล้องยังไงอ่ะ นี่ ตึง เห็นไหม มิววิววิววิว ให้ดูแค่นี้ก่อน <laughs> กลับมาแล้ว ทีนี้นะคะจะมาพูดถึง 5 ประโยชน์นะคะ ของการกินอาหารเจกัน หลายคนอาจจะไม่รู้นะ ว่ากินเจเนี่ยมันมีประโยชน์นะ ก็คือประโยชน์ข้อที่1นะคะ ก็คือช่วยพักการทำงานของร่างกายนะคะ ก็คือเราไม่ได้บริโภคเนื้อสัตว์นั่นเอง อันที่2นะคะ ช่วยขับ ล้างพิษนะคะ ออกจากร่างกาย อันที่3นะคะ ก็คือช่วยในการลดความอ้วน แต่ว่าลดความอ้วนเนี่ย ก็ต้องเลือกกินนะ เป็นประเภท ผักผลไม้นะคะ หรือไม่ก็เป็นพวกโปรตีนจาก ถั่วเหลืองนะคะ อย่างเช่นเต้าหู้อะไรประมาณนี้ ถ้าเกิดว่ากินแป้งเยอะๆนะคะ ก็อาจจะทำให้อ้วนได้นะ แล้วข้อที่4นะคะ ก็คือจะช่วยให้ผิวพรรณของเรานะคะ เปล่งปลั่งสดใสขึ้นนะคะ แล้วข้อสุดท้ายของประโยชน์ของการกินอาหารเจนะคะ ก็คือ จะช่วย อะไรอะลืมแล้ว <laughs> อ๋อ จะช่วยสร้างภูมิคุ้มกันให้ร่างกายนะคะ ทำให้เราไม่เจ็บป่วยง่าย เป็นยังไงบ้าง ข้อดีของการกินเจนะคะ ก็ มีประโยชน์กับร่างกายของเราเยอะเลยนะ ปีหนึ่งนะคะ ถ้ามีโอกาสนะคะ แค่10วันเอง กินก็ดีนะ เจนนี่กินมาประมาณ10 12 ปีแล้วนะคะ ปีนี้ก็ยังกินอยู่ คือปีหนึ่งเราได้งดเนื้อสัตว์ สัก ช่วงหนึ่งอะค่ะ ก็ถือว่าเป็นการทำบุญด้วยนะคะ นอกจากจะได้บุญแล้วยังได้ประโยชน์กับสุขภาพของเราอีกนะ เดี๋ยวให้ดูอาหารเจที่ซื้อมาวันนี้ก่อนเนาะ มีอะไรบ้าง แล้วก็มีแกงเห็ดนะคะ สารพัดเห็ด แล้วก็กาแฟเจที่นี่นะคะ อร่อยมาก อร่อยมากเลย พอแล้ว เริ่มกินข้าวก่อนดีกว่านะคะ ยังไม่ได้กินข้าวเช้าเลย โอเค ไปแล้วนะคะ พบกับเจนนี่ได้ใหม่นะคะ ในวันพรุ่งนี้ค่ะ ไปแล้ว บ๊ายบาย
ที่มีทั้งอาหารคาวและหวานให้ทุกท่านได้ลิ้มลองค่ะ